ผมก็ไม่ได้อยากไปจองเวรจองกรรมอะไรเขา เขาร้องไห้แล้วเขาก็น้องเขาก็ขอโทษ แล้วเขาก็บอกว่าผมผิดเองพี่ ผมผมประมาทเองครับ ที่จะให้ผมชดใช้อะไรก็ได้ พี่ติดใจว่าทำไมเราถึงไม่ไม่โทรมามาติดต่อกลับมา
ไม่ติดต่อมา
เขาบอกว่าเขากลัวเรา เขากลัวเรา ห้องติดเตียงป่วยติดเตียง เอ่อเมียผมภรรยาท้องสามเดือนเพิ่งท้องได้สามเดือน ตัวเองก็ทำงานเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยผมฟังแล้วผมก็แบบ โอ้ถ้าจริงนี่คือยิ่งกว่า
อืม
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะ
อืมอืมอืม
เขาก็น่าสงสารนะ สำหรับตัวผม ณวันนี้นะถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ผมสืบได้ว่าเขาลำบากจริงๆ เขาเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ ผมไม่ติดค้างผมไม่ติดใจเอาอะไรเลย ถ้าวันนี้ผมไปเรียกร้องเอาเงินจากเขาว่าเงินเดือนคุณหมื่นห้าผมต้องจ่าย
หมื่น
ผมทุกเดือนเดือนละห้าพันจนกว่าจะหมด ระหว่างนั้นใจผมสบายจริงไหมถ้าใจผมไม่ได้สบายจริงผมไม่ทำ
อาตั้มเป็นไงบ้างกับปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ทั้งฝนตกไฟดับเวลาพูดถึงหลวงปู่
เอาจริงนะ ผมว่าขนลุกนะตั้งแต่
อืม
ที่จำไหว้ตรงนู้นปุ๊บเหมือนใกล้จะเสร็จพิธีแล้วก็ฝนก็ครึ้มลงมาแล้วเมื่อกี้พอพูดถึงอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอภินิหารหลวงปู่อ่ะ
อ่าใช่ อ่า
อยู่ดีไฟก็ดับ
อืม
ก็ขนลุกอยู่นะ
อืมอืม
ครับ
ปกติเราแบบศรัทธาหลวงปู่ยังไงบ้างแบบทำไมถึงศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆนะผมว่าตอนแรกผมไม่มีความรู้เรื่องหลวงปู่ศุขเลยผมรู้จักพี่ตั้มก่อนแล้วพี่ตั้มแกก็บอกว่าเนี่ยหลวงปู่ศุข ที่มาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เชื่อไหมที่บ้านผมว่ามีองค์ขนาดเนี้ยอยู่ที่บ้านหลวงปู่ศุขตอนนี้
อืม ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้รู้ไหมว่าเป็นหลวงปู่ศุขหรือว่าก็เหมือนแบบ พระพุทธรูปทั่วไปที่แบบว่าตั้งบูชา
คือที่ผมที่ผมมีที่บ้านอ่ะเพราะพี่ตั้มนี่แหละ
อ๋อ
เอ่อพอเขาได้ฟังเรื่องราวได้อะไรก็รู้สึกอุ้ยศรัทธาแล้วก็บูชาแล้ววันนี้ก็ตั้งใจมามากๆนะครับแล้วก็
อืม
ไม่คิดว่าคนจะแบบ ศรัทธาหลวงปู่ศุขเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้เป็นมหาเป็นแบบมหาบุญครั้งใหญ่มากๆนะครับผม
อืมอืม อืมอืมอย่างพอเมื่อกี้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นมันยิ่งทำรู้สึกว่า ขนลุกแล้วเหมือนพิธีเหมือนท่านรับทราบ
ใช่แล้ววันนี้ผมเหมือนมาแบบสะเดาะเคราะห์อะผมเหมือนมาอยากมารับบุญจริงๆเพราะว่า
อ่าอ่า อ่า
ผมเองเนี่ยก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุมาใช่ไหมแล้วก็แฟนผมอะ
อ่า
หลังจากที่ผมโดนนี่เดือนหนึ่งใช่ไหมแฟนผมล้ม
เออมือเขาเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ที่เห็นใส่
ล้มนิ้วฮะ
เอ้าเหรอ
บ้านผมมีแต่ป่วยทั้งนั้นช่วงเนี้ย
เออ
ป่วยยันสุนัขอะที่ผมเลี้ยงอะ
เออ
อืมก็ป่วย
น้องหมาเป็นอะไรน้องหมาปู
อยู่ดีก็ท้องเสียแล้วก็ไม่ทานข้าวไม่ได้แล้วก็เม็ดเลือดขาวสูงเนี่ยเมื่อวานนี้เพิ่งพาไปหาหมอเลย
เออ เออ เออ
ก็เลยบอกว่าโอ้โหดีมากเลยที่มีบุญใหญ่แบบนี้มา
เออ
เราก็เลยถือโอกาสมาทำบุญแล้วเจอได้เจอแบบพระเกจิอาจารย์
เกจิอาจารย์
หลายๆรูปด้วยอะไรเงี้ยก็โอเคเป็น เอ่อเรียกว่านิมิตหมายอันดีที่เราจะได้มาทำบุญ
อืมอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เราตั้งอธิษฐานยังไงบ้างตอนที่เราทำพิธีต่อ
ก็ขอบอกว่าขอให้จากนี้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะขออย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าอย่าจนแล้วก็ขออย่า ให้เป็นอะไรไปหนักกว่านี้
เออ
ขอให้ที่ผ่านมามันคือฟาดแล้วฟาดไปแล้วขอให้จากนี้เจอแต่สิ่งดีๆครับ
เออ อ่ะอย่างเวลามาร่วมบุญนี้แม่เราแม่นุ้ยได้บอกไหมว่ามันจะได้บุญมายังไงถ้าคนแบบสนใจอยากจะมาร่วมพิธีหล่อพระอะไรอย่างเงี้ย
หล่อพระได้บุญยังไงอย่างเงี้ยหรอจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าได้บุญยังไงแต่ได้แน่ๆเลยคือความสบายใจ
อืม
ได้แน่ๆเลยคือรู้สึกว่าโอเคมันทำให้เรานิ่งขึ้นได้มาเจอพี่ๆที่ศรัทธาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคลื่นที่ดีอันนี้ที่สัมผัสได้แน่ๆเนาะ
เออ อืม อืม
แต่เรื่องของ บุญที่จะได้หรือไม่ได้ผมกลัวพูดไปเดี๋ยวจะเป็นการงมงายกันเกินไป
อ่าแล้วแต่คนที่จะความเชื่อ
เออเอาที่สัมผัสได้เลยก็คือเราสบายใจอืม
อืมอย่างตั้มไปออกรายการล่าสุดบอกว่านอกจากอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับการย้ายของราหู
ครับ
จริงๆตั้มรู้สึกไงกับวันนั้นที่เราไปนั่งในรายการที่หมอบอก
คือตตอนที่หมอจะยังไม่ทักเนี่ยผมก็รู้แล้วเพราะว่ามีอาจารย์ของผมเนี่ย
อืม
แล้วก็ปู่ผมเนี่ยโทรมาบอกว่า ทำไมขับมอเตอร์ไซค์วันนั้น
อืม
วันพระพอดีแล้วก็เป็นวันราหูย้ายพอดี
อืม
ผมก็แบบผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าในวันนั้นคือวันราหูย้ายแต่รู้ว่าวันพระวันนั้นผมกินมังสวิรัตินะ
อืมอืม เออ
เออ แล้วก็แบบผมไม่รู้จริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมอะ เอาราหูเข้าบ้าน ผมเพิ่งกลับจากวัดสองวัน
อืมอืม
ผมได้ราหูมา
องค์ราหูอะ
องค์ราหูเป็นกะลาตาเดียวครับ
อืมอืม
ซึ่งปู่อะที่ให้ผมก็บอกว่าเอากลับไปเนี่ย ให้พกติดตัวตลอดนะ
อ๋อไม่ได้ให้ไปวางไว้
เออให้พกติดตัวตลอดซึ่งตอนที่ผมได้มา คือองค์ค่อนข้างใหญ่อ่ะผมยังไม่ได้เลี่ยมไง
อ๋อยังไม่ได้เอานำองค์ไปทำความสวยงาม
เออยังไม่ได้เลี่ยมแบบจะงั้นเราจะใส่ไม่ได้ไง
อ่าอ่า
ก็เลยไว้บ้านก่อน เท่านั้นแหละสองวัน
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้เอาติดตัวมา
ไม่ได้ติดตัวครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เลี่ยมยังไม่ได้ใส่ที่คล้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม อย่างตอนมันย้อนกลับไปวันที่ปู่ให้มาเขาได้บอกไหมว่าทำไมถึงอยากให้ตั้มพกติดตัว
ไม่บอกเลย อยู่ดีก็ให้แล้วก็พูดว่า กลับไปให้ใส่ติดตัวตลอดให้พกติดตัวตลอด
อืม อืม
แค่ย้ำแต่ย้ำย้ำบ่อย
อืม อืมเราไม่มีความงงหรอกเพราะปกติเราก็แบบว่าถ้าเป็นศิลปินส่วนมากก็จะบูชาพระพิฆเนศเป็นหลักอะไรเงี้ย
ครับ อืม ไม่งงอ่ะตอนนั้นปู่ให้อะไรก็รับไว้ก่อนอ่ะ
อืมอืม
แล้วเราแล้วก็มีคนรอบๆตัวบอกว่าโหโชคดีมาก
อืม
ที่ปู่ให้อันนี้เนี่ยดีมากเลยนะแล้วเป็นราหูที่เป็นกะลาตาเดียวนะดีมากๆเอาไปใส่ติดตัวไว้นะปู่ให้ติดตัวก็ต้องติดตัวนะ
อืม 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 อืม
ทุกคนก็พูดอย่างนี้แต่เราอ่ะก็ตั้งใจว่าจะใส่ติดตัวแหละก็เลยจะไปเลี่ยมแล้วก็ใส่ที่คล้องแล้วก็อ่ารอเวลาแต่ไม่คิดว่า
รอเวลาเออ
จะไวขนาดนี้
จะมาก่อนที่ไปเลี่ยม
ใช่แค่กลับมาจากวัดที่ได้มาแค่สองสามวันเองครับ
อืม
เรียบร้อย
จริงๆก่อนหน้านี้พอราหูย้ายมันมีผลกระทบกับตั้มไหมถ้าในสถิติที่ผ่านมาในชีวิตเรา
ไม่เคยมีเลยเพราะไม่เคย บูชาหรือไหว้ราหูไม่มีความรู้เลย
อ่า
แต่พอผมได้ราหูมาวันแรกเลยอ่ะผมก็ศึกษาดูเลยว่าราหูทำไมคนถึงบูชา
ดี เออ
ราประวัติราหูคืออะไร อ่าน
อืม
ศึกษาหมดโอเค เตรียมพร้อมแล้วว่าที่จะเดี๋ยวเราจะใส่แล้ว
อืม
ยังไม่ทันได้อะไรเลย
ยังไม่ได้เริ่มตั้งโต๊ะ
ขับรถออกจากบ้านเท่านั้นแหละ
อ่า
เรียบร้อยมอไซค์
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วปู่ได้ให้คำแนะนำยังไงบ้าง
ก็ปู่ก็บอกว่าโอเคก็ไปเลี่ยมใส่ซะแล้วก็หลังจากเนี้ยจะดี
อืม
หลังจากนี้จะดีแล้วจะดีมากๆ
อืม
นอกจากปู่แล้วเนี่ย อาจารย์หรือหมอดูทุก ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยหลังจากสิงหาไปเนี่ยของผมเนี่ยจะแบบว้าวมากดีมาก แต่ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะว้าวหรือดีขึ้นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมแล้วแล้วตั้มรู้สึกไงบ้างได้บอกกับตัวเองไหมถ้ามองในมุมชีวิตตัวเองว่า รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดต้องใช้คำนี้
ก็ สิ่งแรกเลยที่ได้นะรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดอ่ะมันไม่ได้คิดว่าจะดีหรือไม่ดี มันแค่คิดว่าหลังจากนี้จะต้องยังไงกับมอเตอร์ไซค์ยังไงกับ
เออ คู่กรณี
การใช้รถใช้ถนน
อ่า
เราต้องมีสติยังไงระวังยังไงมากมากกว่าในขั้นแรก ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องคู่กรณีอะไรเงี้ยผมก็ เหมือนทำกรรมมาร่วมกันเหมือนกันนะ
เพราะตอนแรกเราวันแรกเราตั้งใจที่จะเอาผิดเขาแต่พอได้ไปรู้
อืม
ชีวิตเขาได้รู้นู่นนี่นั่นเขามันทำให้เรารู้สึกแบบว่า
ใช่ ใช่คือเรื่องเนี่ยเรื่องเลยนะ ถ้าเขาติดต่อมากันตั้งแต่ทีแรกนะ แล้วแบบมีการขอโทษหรือคุยอะไรกันเนี่ย จะไม่มีวันที่ผมอ่ะจะพูดถึงขั้นว่าผมจะเอาผิดที่ถึงที่สุด
อ่าอ่าใช่
จะไม่มีคำนี้เกิดขึ้น จนสองสามวีคผ่านไปเขาไม่มีการติดต่อมาเราก็เลยบอกกับพี่นักข่าวว่าพี่ผมจะเดินดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
อืมอ่า
และหลังจากวันนั้นที่ผมสัมภาษณ์ผมก็ไปสอนอเนาะไปตรวจสภาพรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยให้คนเข้ามาเช็คสภาพ เสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าอ้าว เราได้ FaceTime คุยกับเขาแล้วเขาน่าสงสารมากครอบครัวเขานู่นนี่นั่น
มีความลำบาก
มีความลำบากซึ่งผมไม่รู้จริงเท็จยังไง
อืม
แต่ณวันที่คุยกันอ่ะเขาก็น่าสงสารอยู่พอพอสมควรเนาะสะโพกหักขาหักอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็แบบโอเคงั้นเรื่องเรื่องคดีความอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยให้พ่อผมทำแล้วกันยังไม่ได้รีบร้อนรีบเร่งอะไร
อืม
แล้วผมก็จ่ายค่าตรวจเช็คมอไซค์เขาไปห้าร้อยด้วย
อ่าใช่
เออรู้สึกว่าแบบ สงสารนะเหมือน คงจังหวะมันชนกันมันคงเป็นทำกรรมร่วมกันมาด้วยละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือตามตั้มเลยมองในมุมนี้มากกว่าว่าน่าจะเป็นเวรกรรมร่วมกันมา
เออผมก็ไม่ได้อยากไปจองเวรจองกรรมอะไรเขาในเรื่องของกฎหมายก็ให้กฎหมายจัดการไปแล้วกัน
เออ
ส่วนในส่วนตัวของผมผมก็ไม่โกรธไม่แค้นไม่เคืองไม่อะไร ไม่ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน
ตั้มจำได้ไหมตั้มเจอเขาได้คุยอะไรเขาหรือเขาได้คุยอะไรกับตั้มบ้างที่รู้สึกว่าพอฟังแล้วแบบ
เออตอนเฟซไทม์ได้คุยอะไรกัน
เขาขอโทษผมเลย เขาร้องไห้แล้วเขาก็น้องเขาก็ขอโทษแล้วเขาก็บอกว่าผมผิดเองพี่ ผมผมประมาทเองครับที่จะให้ผมชดใช้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกโอเคไม่ต้องร้องไห้ใจเย็นๆ คือพี่ติดใจว่าทำไมเราถึงไม่ไม่โทรมามาติดต่อกลับมาเขาบอกว่าเขากลัวเรา
ไม่ติดต่อมา
เขากลัวเรา ตอนนั้นผมก็พยายามนึกนะถ้าถ้าเป็นผมอะ ผมจะรู้สึกยังไง ถ้าสมมติผมมีเรื่องกับ
ดาราอืม
ดาราแล้วผมเป็นคนธรรมดา
อืม
แล้วผมไปชนเขาอะผมเองก็คงจะกลัวเหมือนกัน
อืม
ผมก็มีความเข้าอกเข้าใจตรงนี้นะว่าโอเคเข้าใจได้
อืม
แล้วน้องก็บอกว่าแต่แต่ผมจะค่อยๆชดใช้พี่ได้ไหมครับ เพราะผมมาทำงานเดือนละเท่านี้เท่านี้ครับ ค่อยๆได้ไหมที่จะที่จะเอาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกโอเคใจเย็น ครอบครัวเรายังไง เออก็เล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังพ่อผมติดเตียงป่วยติดเตียง เอ่อเมียผมภรรยาท้องสามเดือนเพิ่งท้องได้สามเดือน ตัวเองก็ทำงานเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยผมก็ฟังแล้วผมก็แบบ โอ้ถ้าจริงนี่คือยิ่งกว่า
อืม
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะ
อืมอืมอืม
เขาก็น่าสงสารนะและเขาก็ยังลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ ดูแลครอบครัวไม่ได้ และกำลังจะเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
มีลูกมีอะไรออกมา เราก็แบบว่า ไม่ดีกว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้องดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าระยะยาวน้องเป็นยังไงอะไรยังไงสำหรับตัวผม ณวันนี้นะถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ผมสืบได้ว่าเขาลำบากจริงๆ เขาเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ ผมไม่ติดค้างผมไม่ติดใจเอาอะไรเลยนะ อืมผมรู้สึกว่าโอเคณวันนี้มันเทียบกันไม่ได้หรอกว่าเขากับผมใครลำบากกว่ากัน
อืม
ในภาพคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตั้มเป็นดารา
อืมอืม
มึงสบายนี่มึงสบายกว่าเขา
ไม่ต้องเอาเลิกก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่นะ ผมเป็นดาราก็จริงแต่ผมมีหนี้มีสินผมก็มีภาระ
ผมก็ต้องทำงานเหมือนกัน
ผมก็ต้องทำงานผม บ้านผมรถผมพ่อแม่ผมต้องเลี้ยงดูใช่ไหม สิ่งที่ผมเสียไปมันก็ ไม่ได้ทำงานอีกตั้งเยอะใช่ไหม แต่ถ้ามองว่าเขาลำบากกว่าไหม อืม
แต่มันคนละส่วนกัน
มันคนละส่วนกัน เออแต่ใจผมอ่ะผมตัดสินใจที่ว่า
ให้อภัย
ใจผมทำอะไรแล้วสบายใจ
อืม
ถ้าวันนี้ผมไปเรียกร้องเอาเงินจากเขาว่าเงินเดือนคุณหมื่นห้าผมต้องจ่าย
หมื่น
ผมทุกเดือนเดือนละห้าพันจนกว่าจะหมด ระหว่างนั้นใจผมสบายจริงไหม ถ้าใจผมไม่ได้สบายจริงผมไม่ทำ
แสดงว่าวันนี้คือเราให้ในใจเราใจเราให้อภัยเขาแต่ใน
ครับ
part ของกฎหมายก็ให้ดำเนินต่อไปว่าจะยังไง
ก็ดำเนินต่อไปว่าว่าว่ายังไงต่อไปก็ อาญาเขาอาจจะโดนอะไรผมก็ไม่แน่ใจอาจจะรอลงอาญา
อ่าซึ่งย้อนกลับไปวันแรกที่เราให้สัมภาษณ์ว่าผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
ไว้ อืม ใช่ก็เหมือนเหมือนเดิมครับผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปทางไปตามถูกแต่ว่าทางแพ่งที่จะเรียกร้องเอาเงินอะไรอันนี้ผมขอใช้ระยะเวลาดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง
อืมอืมอีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้เราห่วงหล่อไหมตอนที่รู้เพราะว่าข่าวมันออกมาค่อนข้างน่ากลัวแล้วตอนนั้นมันมีแวบเข้ามาว่า หน้าเราเราคือดาราแล้วเรา เราเคยพูดว่ามูลค่า
หน้าเรามันแพงอ่ะใช่ไหม
เออ
พูดตรงๆว่า ก็เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ใช้หน้าตาเราทำมาหากินและผมใช้ปาก
อืม อ่าใช่
ร้องเพลงพูดพิธีกร
พิธีกร
มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันกลับไปไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันมัน
ชีวิต
มันชีวิตผมเลยอะมันชีวิตผมชีวิตครอบครัวผม
มันคือหน้าที่การงาน
อนาคตผมอนาคตผมด้วย อ่าแต่พอรู้ว่าโอเคเราเริ่มพูดได้อะไรได้อย่างเงี้ย มันก็เลยโอเคขึ้นแต่ในตอนแรกจริงๆเลยนะตอนที่อุบัติเหตุจริงๆตอนที่นอนอยู่ข้างถนนอะ
อืมอืม
รู้แหละว่าตรงนี้หนักแต่ที่น่าห่วงห่วงกว่าคือสมอง
อืม อ๋อกลัวกระทบกระเทือน
ใช่เพราะผมตื่นมาผมจำไม่ได้ว่ารถผมชนตรงไหน
อืม
ผมต้องนั่งทวนแบบว่าพ่อแม่ชื่ออะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยกลัวสมองเสียอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่จริงๆแค่มันเบอร์เบอร์ปะ
ไปเบอร์เบอร์ไปแค่นั้นเองถามว่านะวันนี้กังวลอยู่ไหม
อืม
ไม่ได้กังวลมากแล้วเพราะว่า ผมพูดได้อะผมคุยได้ผมร้องเพลงได้แต่หน้าตาผมจะเหมือนเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมไหมไม่เป็นไรหรอกผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นพระเอกแล้ว
ยังกล้าส่องกระจกอยู่ไหมเพราะก่อนนะเพราะว่าครั้งก่อนที่มาประสบปัญหาพี่นุ้ยบอกว่าเราไม่กล้ามองกระจกเลย
ซอง ใช่ใช่แรกๆมัน มันเยอะอ่ะเออมันมันหนักอ่ะแต่ตอนนี้ก็โอเคต้องส่องกระจกเพราะว่าต้องปิดเอาคอนซีลเลอร์ปิดเนาะต้องส่องกระจก
มันแผลอะมันยัง เออ และและเสียงเราอะที่มีคนกังวลว่าจะออกเสียงไม่ชัดเวลาร้องเพลงมันมีผลไหม
อืม ตอนนี้ ตอนนี้มีบางคำครับที่มันไม่ชัดแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยฟังจากการพูดเรื่อยๆอ่ะผมว่าคนดูน่าจะรู้แล้วว่ามันจะมีคำไหนบ้างที่ที่เรายังออกไม่ชัดแล้วก็ปากเรายังเกร็งๆอยู่อะไรอยู่เงี้ยอืม
เออ แต่เธอพยายามเก่งปากให้พูดชัดนะหมายถึงเวลาพูดเพราะปกติเธอเป็นคนพูดเร็วพูดรัว
ใช่ ใช่ครับก็จริงๆก็เกร็งอยู่ตรงเนี้ยมันเกร็งอัตโนมัติมันแข็งหมอก็บอกว่าให้นวดบ่อยๆไม่งั้นมันจะเป็นพังผืด มันจะเป็นไตๆจะแข็งๆเพราะฉะนั้นการพูดเยอะๆอ่ะ
เออ อืม
ดี
ให้มันดูบริหารกายภาพ
ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นพูดแล้วมันไม่ขยับผมกลัวมันจะชิน
อ๋อ
ตอนเนี้ยผมกำลังจะชินแล้วว่าผมขยับแต่ปากล่าง
อ่า
ทีเนี้ยแหละมันน่ากลัวว่าใช่ผมต้องคอยนวดคอยคึงคอยอะไรคอยทำปากจุ
เป็นภาระแล้ว อืม อ่ะแล้วจริงๆแล้วล่าสุดไปหาหมอมาเป็นยังไงบ้างเขาว่ายังไง
ๆคุณหมอว่าแผลสวยโอเคแต่ว่ากลัวตรงเนี้ยจะเป็นไต
อ๋อเขาใจกลัวมันจะแข็ง
ก็เลยให้ใช่ให้เราอะขยับนวดแล้วก็ทำปากจู๋บ่อยๆอะไรเงี้ยอืมแล้วก็เนี่ยคอยคึงคอยคึงคอยคึงตรงที่ไตถามว่าตอนคึงอะมันก็เจ็บอะเราก็ไม่ค่อยอยากคึงอะ
เอาแผลใช่มันนะ
มันยังเจ็บ
มันมันใช้น้ำร้อนได้ไหม
อะไรครับ
น้ำร้อน หมายถึงว่าให้มันมันเขาเรียกว่าประคบมา
ไม่อะเขาไม่ คุณหมอเขาไม่ได้บอกผมครับน้ำบอกเขาแค่บอกให้นวดนวดคึงๆเขาบอกว่ามันทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วแล้วก็เส้นประสาทมันสมานไว
อื
พูดอย่างนี้
แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมยัง
ม
หมอบอกว่าเป็นเหมือนเดิมได้แต่ต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆหมอขออีกเดือนสองเดือน
อืม
ครับมันจะเหมือนเดิม
หลายๆคนมองเห็นตั้มวันนี้หลายคนบอกว่าปาฏิหาริย์มันมีจริง
อืมจริงผมว่าปาฏิหาริย์หลายอย่างมากนะ ตั้งแต่อุบัติเหตุเลยรถ ไม่มีใครตามมาชนมาเหยียบ ทั้งๆที่ผมขับตาม รถใหญ่มาสามคันอะแต่คันหลังผมไม่มีสักคันอะ
อ่ะเออ เออ
แล้วการลงไปแบบนั้นมันโชคดีหลายอย่างเราใส่หมวกกันน็อกด้วยเราเราเป็นแค่นี้ด้วยคือผมสามารถลุกขึ้นมาทำงานได้ไวไม่ไม่ไม่ได้แบบเสียรายได้ไปไปมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าผมเป็นที่ขาหรือเป็นอะไรที่แบบเดินไม่ได้ต้องกายภาพ
ต้องพิการอ่ะ
ผมคงจะ แย่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันหลายปาฏิหาริย์มากและการเย็บแผลการอะไรทุกอย่างมันสวยมันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมโชคดีมากที่ผมมีกัลยาณมิตรที่ดี มีรู้จักคุณหมอที่เก่งๆอะไรเงี้ยเขาก็ได้ทำให้ผมแบบดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็โชคดีหลายอย่าง
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
แบบ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ